นี่มาช่วยแม่
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านคุณพี่พระสอนไม้มงคลนะคะ อยู่บ้านทุ่มค่ะ อันนี้จะเป็นทางไปอ่ะบ้านทุ่มเข้าขอนแก่นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็มีไม้มงคลสวยงามมากๆเลยนะคะ ใครผ่านมาผ่านไปก็อย่าลืมแวะชมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับคุณพี่พระสอนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่พระสอนมีต้นไม้มงคลสวยๆแนะนำไหมคะ
มีด้านในเลยค่ะ เยอะมากเลย
ค่ะ พาท่านผู้ชมไปชมเลยค่ะ
ชมด้านในได้เลยจ้า
จ้า
อันนี้ไม้แนะนำสวยงามนะคะ ยูโฟเบียนะคะเป็น
อ๋อตัวตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นาคราชสีทองนะคะ
อ๋อนาคราชสีทอง
เลี้ยงง่ายดูแลง่ายอ่า บางคนเรียกทองอำพันนะคะ
อ๋อ ทองอำพันนะคะ ท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ทองอำพันสวยๆค่ะอ่า อันนี้น้องเป็นครีบปลาวาฬนะคะ
อ๋อ ครีบปลาวาฬนะคะต้นนี้
ใช่ค่ะจะสวยงามนะคะ เป็น
อ่า
ไม้ฟอกอากาศค่ะ
อันนี้เป็นไม้ฟอกอากาศเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ความเป็นมงคล
ใช่ค่ะ ฟอกอากาศด้วยค่ะ เป็นมงคลด้วย
อ๋อ ฟอกอากาศด้วยเป็นมงคลด้วยนะคะ
อ่าฮะ ตัวนี้เป็นลิ้นมังกร silver ค่ะ
ลิ้นมังกรซิลเวอร์
silver บางทีเขาก็เรียกกันว่าดาบเงิน
ดาบเงินนะคะ
อ่าฮะใช่ อันนี้เป็นไม้มงคลเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
อันนี้เกลียวเงินเกลียวทองนะคะ
อ๋อเกลียวเงินเกลียวทอง
อยู่แดด อยู่แดดได้เลยนะคะ กระถางก็สวยงามนะคะ
อ๋อ กระถางสวยงามนะคะ
อันนี้เป็นทำมือนะคะ พอดีเจ้าของร้านเขาทำไว้โชว์ขายด้วย
อืมอันนี้ขายด้วยตกแต่งบ้านนะคะ
อันนี้ไว้ตกแต่งบ้านสวยงาม อ่า ทำเองนะคะ อัน
ทำเอง
นี้มีขายนะคะ โคมพัดลมทุกอย่างมีหมด
อ๋อ คนไหนสนใจก็อย่าลืมมาแวะชมนะคะที่บ้านทุ่มของเรานี่เอง
อ่า ด้านนี้เป็นลิ้นมังกรนะคะ เหมือนกัน มีเฮอริเคน มีลิ้นมังกรทอง และตรงนี้ก็เป็นลิ้นมังกรอีกชนิดหนึ่ง
อืม ลิ้นมังกร
อันนั้นกวนอิม
กวนอิม ไผ่กวนอิมไหมคะ
ใช่ค่ะอ่า
อ๋อ อันนี้เป็นมงคลสำหรับชาวจีนนะคะ
อ่าฮะใช่
อื ม
ฟอกอากาศด้วยค่ะ
ค่ะ ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ
อันนี้ อีกด้านหนึ่งน้องไม้นะคะ
อ่า
เนี่ย แดงๆเนี่ยค่ะ หันหน้ามาหน่อยค่ะลูก
สวัสดีค่ะ น้องสมาย น้องสมายก็มานะคะ
<laughs>
เพราะว่า
โยนงานให้น้องสมายแล้วค่ะ
อ่า <laughs> น้องสมายนี่เขาชอบตระกูลแคคตัสนะคะ น้องสมายชอบต้นไหนคะ น้องสมายจะได้ต้นไหนคะเนี่ย
แล้วทำไมจะได้
จะซื้อต้นไหนคะจะอุดหนุนต้นไหนคะลูก
ต้นเล็กๆต้นนี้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 
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ ต้นที่น้องสมายสนใจ
แล้วก็ซื้อหินสี แล้วก็ซื้อหินอันนี้ด้วย
แล้วมีหินสีด้วยอ่า
อ๋อ มีหินสีด้วยนะคะว้าว นะคะ
อันนี้ก็ต้นแคคตัส
อันนี้ก็สวยนะคะท่านผู้ชม
อันนั้นลิ้นมังกร
อืม
โอปาเกะค่ะ เป็นพันธุ์ญี่ปุ่น
ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ แบบนี้แพงไหมคะ ต้นเท่าไหร่คะพี่
อันนี้
พี่ผสม
ร้อยห้าสิบจ้าไม่แพง
อ๋อ ไม่แพงนะคะ ร้อยห้าสิบ
อืม เป็นไหม
เรามีสั่งออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะ
มีค่ะ มีออนไลน์ค่ะที่พัดสอนไม้มงคล
อ๋อ สั่งออนไลน์ก็ ค่ะ
นานาพันไม้เลยค่ะ อืม
มีเพจมีอะไรไหมคะอ๋อ
มีเพจค่ะเอ่อเข้าไปชมดูได้เลยจ้ะ
มีเพจอยู่นะคะ ที่ Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ ที่ เอ่อ พระสอนนานาพันไม้นะคะ
จ้า ที่ประวานน้อง
ค่ะ
ถ้าน้องแตกหน่อจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ อันนี้คือน้อง
ที่เมื่อกี้เห็นนะคะ ที่ประวาน
น้องแตกหน่อแล้วนะคะ
จ้า แตกหน่อก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ต้นใหญ่มากเลย ต้นนี้เท่าไหร่คะ <laughs> ขายที่หน้าร้านเท่าไหร่คะต้นนี้
หน้าร้านห้าร้อยบาทค่ะ
โอ้โห ห้าร้อยบาท
ใช้เวลาในการแตกกออยู่ค่ะนานอยู่สมควรลักษณะตามลักษณะใบเขาใหญ่
นานอยู่ใช่ไหมคะ
เขาก็จะลูกใหญ่
อืม ต้นนี้ห้าร้อยนะคะ ท่านผู้ชม
และต้นแคคตัส
น่าจะร้อย
แต่ว่า
ก็น่าเป็นคู่ค่ะ อ๋อจ้ะ
อืม
อันนี้ก็ลิ้นมังกรนะคะ สวยๆ
ลิ้นมังกรสวยๆนะคะ โอ้โห
อันนี้จากตกแต่งนะคะ จริงๆแล้วเขาแตกเป็นกอแบบนี้นะคะ ต้นเล็กอันนี้
อ๋อ
ถ้าอยู่ในกระถางสวยๆก็จะสวย ก็ชื่อชัยโยนะคะ
ก็จะสูงขึ้น
อันนี้ก็สวย
ต้นเล็กๆนี้เท่าไหร่คะนี่ <laughs> เผื่อ
ไซส์นี้บวกกระถางคิดสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ บวกกระถางด้วยสามร้อยห้าสิบ
อ่าใช่ ไม่บวกก็อันนี้ค่ะสองร้อยห้าสิบ
อืม อืม
อืม
เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ ลิ้นมังกร
เป็นลิ้นมังกรค่ะ ตัวนี้ตัวเขาชื่อชัยโย
ชัยโย
จะเป็นลูกไม้อะค่ะ
อ๋อ ใช่มะ ชัยโย
เขาจะขึ้นตั้งช่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเรียกชัยโย
ชัยโย อ๋อ
ไม้ตัวนี้ไม่ค่อยมีนะคะ
อ๋อ
ไม่ได้มีทั่วไป ถ้าอยู่สูงแบบนี้ก็คิดพันห้านะคะปลูกกระถาง
เป็นต้นไม้เริ่มหายากแล้วนะคะนี่ โอ้โห กระถางนี้พันห้าเหรอคะ
ใช่ค่ะพันห้า
โอ้โห ใครยังไม่มีรีบจับจองเลยนะคะ กระถางเล็กๆก็มีนะคะ สวยงามมากๆเลย
อ๋อจะมีลูกเยอะ
แล้ว
ลูกที่สี่กำลังขึ้นมา <laughs> แล้วก็เป็นไม้ที่เราปลูกประดับนะคะ สวยงาม เดฟ เดฟใส่กระถางสวยๆแขวนได้เลย
ต้นเดฟนะคะ
ส่วนใหญ่จะทำเองนะคะ ถ้าเป็นตัวแขวน
อันเล็กๆอันนี้เรียกว่าอะไรคะนี่
อันนั้นไข่มุกค่ะ
ไข่มุก
อ่า มันจะมีเม็ดไข่มุกที่ปลายใบ
อืม
มีถ้าเขาใหญ่แล้วก็จะมี
ไข่ หมู
เอ่อ
นี่เศรษฐีนี่
คุณแม่สุภตาก็มาด้วยนะคะ <laughs> มาด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างในร้านก่อนนะคะ
น้องไม้ คุณน้องไม้และทนายเข้าไปด้วยนะคะ
ดูลูกค้าหน่อย
แม่จ๋า
ดูลูกค้า
อยากซื้อต้นกระบองเพชรจ้ะ
แม่มา
โอเคค่ะเดี๋ยวจะไปเลือกดูต้นไม้แล้วนะคะ
ไม่หมายถึงว่านะคุณแม่จะพามา จ้ากระถางก็มีนะคะลูก
เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่พัสสอนนะคะ
ต้นแคคตัส
ฝากช่องรอยยิ้มแห่งความสุขด้วยหน่อยค่ะ ฝากร้านต้นไม้ด้วยหน่อยค่ะ
ชื่อรอยยิ้มก็มีความสุขนะเข้าช่องนั้นได้นะมาช่วยช่วยอุดหนุนกัน
<laughs> ค่ะ
สนับสนุนกัน
ค่ะ น้องไม้เข้าไปด้วยหน่อย
คน
ไปปิดช่องด้วยหน่อย
สนับสนุนหนูด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณร้านต้นไม้นะคะ ต้นไม้มงคลสวยๆค่ะ ที่ร้านพี่พระสอนนะคะ นานาพันไม้ อ่า อยู่ตรงบ้านทุ่มนะคะ คนไหนผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะชมด้วยนะคะ
จ้ากราบสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ